โอ้ thank you มันมูซิลแล้วทำไมมันมี อันใหม่แล้วเหรอเต็มไปหมดเลย อยากดูคุณสามีแล้ว เรื่องนี้สนุกแน่นอนครับ <laughs> เพราะตอนเล่นเอง <laughs> อยากดูคุณสามีแล้ว เรื่องนี้สนุกแน่นอนครับ <laughs> เพราะตอนเล่นเอง กับ <laughs> character นี้เหมือนกัน แต่อย่าตกใจมากเกินไปนะ <laughs> character นี้เหมือนกัน แต่อย่าตกใจมากเกินไปนะ <laughs> Rising Star number 21 แล้ว Are you have a plan in your sleep at home? Like watching the series and the movie. Hmm? More travels in 2024 ต้องวางแผนบวชด้วยนะเนี่ย ปีหน้า เดี๋ยวถ้าติด เข้าพรรษาแล้วสึกไม่ได้ แต่ก็ต้องรอให้ถ่ายละครช่องวันจบก่อน อยากบวชสักกลางปีอะแต่ถ้าถ่ายละครไม่เสร็จต้องรอหลังออกพรรษาสิ ใช่ไหมเนี่ย โอ้ thank you วรพงศ์ Rising Star number 18 จ้าป้า สาธุล่วงหน้า How's your day? It's a great day. I met one of my high school friend and already did a pen. This one. อวดหน่อย ดู detail ให้ดู detail นี่เป็นไง เป็นไง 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 เปิดประมูลเริ่มต้นที่ 2,000 <laughs> เริ่มต้นที่ 2,000 Very nice. Oh, thank you KK.
โอ้ยมีคนบอก2,500ด้วยอ่ะ2,500 Thank you เพเหวิน3,500โอ้ย3,500มาแล้ว I'm gonna do an auction for this. Right now it's already 4K อันนี้ประมูลจริงจังหรือประมูลเล่นๆนะ เดี๋ยวลองแกล้งประมูลเล่นๆสิว่าจะได้เท่าไหร่ 6K right now. 10K 20K มีคนบอก10,000ด้วย ถ้าได้ราคาดีขายจริงๆนะเนี่ย <laughs> คนที่พิมพ์มาอย่าลืมโอนมาให้ด้วยนะ เป็น inspiration from Maldives เป็นซีนที่แบบเห็นตอน ที่ Maldives ใหญ่กว่ารูปนี้ประมาณ6เท่าได้มั้งเนี่ย หนทางรวย ขายเท่าไหร่ดี มาลดีฟสนุกไหมสนุกสิครับโอ้ thank you Pat ให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันแต่นั้นจะมีความเป็น pop art นะ นี่เห็นปะแต่นี้เป็น impressionist เป็นคนละแนวกันมันเป็น abstract กับ pop art รูปใหญ่นั้นคือแบบตอนที่วาดก็คือต้องการจะเอา character ครูวินออกเพราะว่าถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้ว character ครูวินก็คือ หนักมากๆเลยต้องแบบ เอาออก โอ้ thank you attitude สำหรับแฟนแล้ว One Piece เห็นว่า One Piece จะมีการรีเมคเหรอ เห็นโปสเตอร์มาสวยมาก Wit Studio เป็นคนทำรีเมค โอ้ Rising Star number 8ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม โอ้ thank you มีปู อยากเป็นคนที่ได้ดูดาวข้างเธอ เป็นรูปที่ดูแล้วไม่เบื่อจริงๆจุดประสงค์ในการวาดก็คือต้องการวาดเล็กหลุยให้ดูสดชื่น ถ้าขายจะเสียดายไหมนี่ จริงจัง เริ่ม จริงจัง แต่เราก็ต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ยังไงดีนะ เอามาดูให้ดูบ่อยๆ ประมูลเท่าไหร่ดีนะ ตั้งเผื่อใครสนใจ ดูไปดูมาเผื่อชอบ ใครอยากได้รูปนี้ DM ไปบอก Channel ได้นะครับว่าราคาเท่าไหร่ ราคาสวยงามแล้วเดี๋ยวจะขาย <laughs> วันนี้เรารูปวาดรูปคลายเครียดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง <laughs> เราต้องเก็บตังค์ไปซื้อบ้าน <laughs> เราคลายเครียดเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ หลังจากที่ทำงานมาหนัก 8 วัน ได้ไปวาดรูปก็สบายใจขึ้นแหละ ความสบายใจอยู่ในรูปนี้ ติดต่อซื้อได้นะครับ <laughs> ใครอยากได้ทัก channel ไป <laughs> ราคาสวยงาม เราจะติดต่อกลับไปเอง <laughs> story ของรูปนี้ก็คือเป็น รูปที่เล็กลุยส์ที่ผมยังไม่ได้เอามาลง เพราะว่ารูปมันสวยมากเลยเก็บไว้วาดรูปก่อน โอ้ thank you มันมูซิล แล้วก็เป็นความคลายเครียดของผมจาก 8 วันที่ถ่ายซีรีส์2เรื่อง ถ่ายซีรีส์1เรื่อง แล้วก็ละครอีก1เรื่องพร้อมกัน ติดต่อกันทุกวัน บางวันถึงตีสอง ถูกถ่ายทอดผ่านภาพนี้เพื่อออกมาสดชื่น ความเหน็ดเหนื่อยของผมตลอด 8 วันอยู่ภายในรูปนี้ <laughs> ขายของ เป็นแนว impressionist ที่ผสมสีให้มันดู pop art เข้าใจได้ง่าย แล้วก็สดชื่นสามารถตั้งตรงไหนของห้องก็ได้ แล้วทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้น ราคาดีเดี๋ยวจะไปใส่กรอบมาให้ด้วย <laughs> ดีไหม <laughs> ชื่อผลงานคือ Lake Louise in October but finish in December <laughs> ชื่อยาวจัง เปลี่ยนใจแล้วเป็น Lake Louise in just only in October แล้วกัน ใครอยากได้ทวิตบอกไว้เลยนะครับ ทวิตราคาบอกไว้ สนใจเดี๋ยวจะทักไป <laughs> เดี๋ยวจะใส่กรอบให้ด้วยสวยงาม เดี๋ยวจะใส่กรอบแบบนี่เลย พอดีขอบ หรือถ้าอยากได้เป็นเว้นสเปซแบบพอดีขอบมีสีขาวก็ได้ เดี๋ยวสั่งร้านทำให้ สวยงาม แต่นี่ขอบก็คือเพ้นด้วยนะ ขอบไม่ได้โล่งนะจ๊ะ ขอบคือกบให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะ ดู AKA ศิลปินคือยังไม่ได้นี่เลยอ่ะ เดี๋ยวต้องเซ็นไปด้วย แต่เดี๋ยวจะเป็นเซ็นในไม่ใช่ในฐานะ ไม่ใช่ลายเป็นลายเซ็นผมในฐานะศิลปินเอ้ยไม่ใช่ในฐานะของ นักแสดง ใช้คำว่าอะไรดีวะอ่ะเป็น ลายเซ็นในวงการศิลปะดีกว่าคิดลายเซ็นใหม่ จริงจังแล้วเนี่ย หาตังค์ซื้อบ้าน <laughs> จริงจัง ขายเก่งสุด เดี๋ยวรอรูปนั้นก่อน รูปนั้นเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอามาถ่ายให้ดู ยังไม่เสร็จกำลังนี่อยู่รอแห้งอยู่เมื่อกี้นั่งเพ้นเพิ่มรอแห้งต้องรอแบบมันมี process ในการที่แบบ คือไม่สามารถทาทับได้เลย เพราะว่าต้องใช้ process แบบมีการใช้เทปกาว แล้วก็เป็น layer layer ก็เลยไม่สามารถทาทับได้เลย ต้องรอให้แห้ง ใครสนใจจริงจังก็ทวิตบอกได้นะ หรือว่าทักมาทาง channel ได้ ทักมาทางไหนวะเนี่ย งงเหมือนกัน ป้า พรุ่งนี้เอามาให้ที่งานเลยได้ไหมก็ถ้าราคาดีก็จะหยิบไปให้เลยถ้าราคาไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บไว้นั่นแหละจะกลับไปดูเอง <laughs> เป็นหยาดเหงื่อตลอด8วันที่ถ่ายซีรีส์และละคร เกี่ยวปะเนี่ยไม่เกี่ยว <laughs> คนละเรื่อง วาดก็วาดวันนี้ โอ้ยชอบ เมื่อคืนได้นอนครบ8ชั่วโมงเมื่อคืนได้นอนเกินครับ เลยอารมณ์ดี เพราะว่า น่าจะเป็นวันแรกที่ได้นอนเกิน โอ้ thank you Pat แล้วก็ พึ่ง คือด้วยความที่ห้องผมมันทิศทางแบบ มันมีแสงส่องเข้าพระอาทิตย์เข้าก็เลยไปนี่แหละไปทำให้ห้องเหมือนถ้ำอะไร เหมือนปิดผ้าม่านทึบก็เลยพอห้องมืดไปอูนอนหลับสบายมาก แนะนำใครตื่นเร็วหรือนอนแบบนอน ใครตื่นเร็วแล้วกันก็ลองแบบหาผ้าม่านแบบทึบมากันกระจกอะไร เวลาห้องมืดก็จะ deep sleep ได้ดีขึ้นปกติ deep sleep มันจะเป็นรอบเนี่ย มันก็ไม่ใช่ deep sleep ทั้งคืนเพราะปกติการนอนมันจะมี cycle ถ้าจำไม่ผิดน่าจะทุก3ชั่วโมงป่ะเฮ้ยหรือชั่วโมงครึ่ง เอ้ยชั่วโมงครึ่ง ตกคืนนึงเราจะอย่างดีก็ deep sleep ประมาณ4รอบ คุณบอกว่าสวยมากขอบคุณครับ ซื้อไหมครับ วันนี้ไม่มีไม่มีของเล่นเลย ช่วงนี้ไม่ได้ซื้อของเล่นเลย ช่วงแบบพอ12 12ก็ไม่ได้สั่งของเล่นเลยตอนนั้นก็คือ ถ่ายซีรีส์แบบ แน่นๆอยู่ ไม่มีของใหม่มาต่อโชว์มันไม่มีเลย อ๋อมีอันหนึ่งมีรูป abstract อีกอันหนึ่ง ไม่รู้ get along หรือเปล่า แต่นี้เป็นแบบเป็น trial abstract คือดึงสามารถมองสองด้านได้ นี่เป็น abstract จะแขวนด้านไหนก็ได้ แล้วแต่เลือก นี่เป็น abstract อันนี้เป็น impressionist อันนี้เป็น pop art ทานข้าวแล้วครับ ราคาไหลไปที่เท่าไหร่แล้ว มี1,000 ยูโรเห็นเมื่อกี้เนี่ย มี1,000 ยูโร มี1,000 ยูโรใช่ไหม รอดูพี่คาอู้ Daily number 34 พี่คาเดี๋ยวได้ดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมกราแล้วปะเนี่ยใช่ไหมใช่ เดือนหน้าแล้วจะได้ดูพี่คราวแล้ว รับผ่อน 0% ไหมผ่อนนานเท่าไหร่อ่ะ ถ้าซื้อแพงๆแล้วผ่อนแบบไม่นานก็ได้อยู่นะ 0% งานมีตธีมอะไรเอ้าเขามีชื่องานมีตไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อหรือหมายถึงว่าธีมชุดแต่งตัวไปงานแล้วครับ ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเป็นธีมอะไรดีนั้น ยังไม่มีคิดเลยมี Pantone ได้ไหม Pantone สี เขียวใบตอง ได้ปะ สีเขียวใบตองกับสี ส้ม จี๊ด เขียวใบตองกับส้มจี๊ดสองอัน เรืองแสงไปเลย งานมันอะไรอ่ะงานจับมันเสาร์ปะ เฮ้ยมันเสาร์ห้ามเขียวไม่ได้เปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจแล้ว หรือว่าธีมสีไฮไลท์ไหม หรือว่าธีมสีไฮไลท์ดี ชุดใครไม่เรืองแสงห้ามเข้าดีปะ ทุกคนต้องแบบผ่าน black light ถ้าเดินผ่าน black light เข้างานปุ๊บสว่างเข้าได้ถ้าไม่สว่างไม่ให้เข้า แต่ไม่ขึ้นบัตรด้วยนะ ได้ <laughs> ปะ ตัวเรืองแสงอ่ะถ้าตัวเรืองแสงถือว่าผ่านอยู่ โอ้ thank you ครับมีปู ตัวเรืองแสงได้อยู่ อ่ะลอง <laughs> ลองเวทน้ำหนักดูว่าชุดเรืองแสงกับตัวเรืองแสงอันไหนปังกว่าก็ ทำคอลเลกชัน ไปเรื่อยแล้ว โอ้ยมันสิวขึ้นจมูกตรงนี้เลยเจ็บไปเลย ขึ้นไปเลย โอ้ thank you ครับไพลิน ใส่ด้วยกันนะ ขี่พี่โก้เป็นยังไงบ้าง พี่โก้น่ารักมากครับแต่ว่า ก็ด้วย ก็ตามสัญชาตญาณของเขาเนอะ คือเสียดายที่ ก็อยากมีซีนที่เราสามารถแบบเหมือนบังคับเขาได้เหมือนหมาเลย เป็น direction จากทางผู้กำกับ ให้ผมขี่น้องแล้วก็ <laughs> เหมือนว่า feel แบบขี่มาจากทุ่งนาแล้วเลี้ยวเข้าคอกอะแต่น้องไม่ใช่หมาไงเขาไม่ได้โดน train มาก็เลยทำไม่ได้อะไรเงี้ย เหมือนน้องเห็นหญ้าตรงไหนที่น่ากินน้องก็จะไปกิน ก็ไม่มีอะไรเลย น้องก็เดินแบบช้าๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ aggressive น่ารัก วันนี้เสื้อดำเห็นชัด จริงแต่พี่โก้สวยสวยมากเลยอะแล้วพี่โก้คือปังมากเลยนะเหมือนเข่าเขาต้องแบบทาน้ำมันมะพร้าวเพื่อให้เงาอะไรเงี้ยโหตัวเราเนี่ยเข่ายังด้านอยู่เลย <laughs> พี่โก้คือเข่าเงามาก เขินเลย อยากให้ได้ดูมากแต่ว่าซีนออกมาดีมากๆครับแล้วก็พี่โก้ ผิวสวยอะสีชมพูมาก สีชมพูกริบ Oh daily number 30ใช่สุขภาพดีมากแล้วน้อง แต่น้องก็คือนี่มากเลยน้องหาเงินได้เยอะมากเลยนะ พี่โก้เนี่ย เป็นความลับทางธุรกิจแต่น้องรวยมากไม่ใช่น้องรวยเจ้าของรวยมาก หนูไปเลี้ยงควายดิ ชอปเปอร์ ชอปเปอร์ไม่ได้ละชอปเปอร์ทำมันละ <laughs> มีลูกไม่ได้ อด พี่มิว notice me ซินเชา อุ้ย สามทุ่มยี่สิบละ ขอตัวนะครับถ้าใครสนใจรูปก็สามารถ ทวิตบอกกันได้ ราคาน่าสนใจเราจะ DM กลับไปแล้วก็จะ ส่งให้ถึงที่พร้อมกับไปถ่ายรูปด้วย <laughs> โปรโมชั่น Have a good night ครับทุกคน บ๊ายบาย See you guys. See you tomorrow for a blood donation.